ครับวันนี้เรามาชมการติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนนะครับ นี่นะครับกรอบป้ายเดิมของลูกค้าจะเป็นลักษณะเป็นกรอบสแตนเลสแบบนี้นะเราก็ต้องทำการไขของเดิมออกนะครับก็คือรุ่นนี้กรอบเดิมของลูกค้าจะเป็น ยึดน็อตข้างบนนะครับ4จุด นะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราไขออกแล้วเราก็ค่อยๆเอาป้ายทะเบียนของลูกค้าออก นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะเอา เบอร์10นะครับไขของเดิมออกนะครับ นี่นะครับ นี่คือลักษณะของการถอด ป้ายเดิมออกนะครับนี่นะฮะถ้าใครใช้ป้ายตัวนี้อยู่นะฮะนี่คือวิธีการถอดป้ายเดิมออกนะครับ ง่ายๆเลย นะครับ แค่นี้เอง นะครับ ค่อยๆไขออกนะครับใช้มือพอมันหลุดเกลียวออกมาแล้วก็ค่อยๆเอามือไขออกอย่างนี้ นะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นแล้วนะครับป้ายเดิมนะครับแล้วก็คือนี่พื้นผิวเดิมก็เราก็จะเห็นจุดของเขานะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอางานชิ้นงานใหม่นะครับมาเทียบแล้วก็มาร์กจุดเพื่อจะยึดติดตั้งเข้าไปในจุดเดิมอีกทีโอเคครับ นะครับคราวนี้นะครับเราก็จะทำความสะอาดพื้นผิวนะครับนี่นะครับเราก็จะมีน้ำยาตัวนี้นะครับนี่นะฮะตัวนี้จะเป็นน้ำยาของเรานะครับเป็นน้ำยาเคลือบแก้วแล้วก็ทำความสะอาดคราบไคลคราบพวกนี้ต่างๆที่เห็นเห็นไหมครับเมื่อเราฉีดนะครับแล้วก็เช็ด นะครับก็จะกลับมาใสวิ้งตัวนี้จะดูแล พื้นผิวนะครับเคลือบพื้นผิวให้ด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็อยากได้น้ำยาตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเรามีจำหน่ายให้นะครับราคาพิเศษนะครับบอกว่าดูจากคลิปนี้นะครับโอเคคราวนี้เมื่อเราทำการเตรียมพื้นผิวที่จะติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมา mark จุดกันโอเคครับคราวนี้นะครับนี่คือชิ้นงานเดิมจะเป็นอย่างนี้เราก็จะมาวางเทียบนะครับจะเห็นอยู่นะครับจะมีรอยอยู่ของที่เป็นรอยยึดเดิมเราจะมาเทียบวางทับกับชิ้นงานใหม่นะครับเป็นแผ่นยึดด้านหลัง เสร็จแล้วเราก็ใช้ปากกานี่แหละครับ mark จุด นะครับเพื่อที่จะทำการเจาะนะครับแล้วก็จะยึดเข้าไปเจาะรูเพื่อจะยึดกรอบป้ายเข้าไปนะครับที่ จุดเดิมของเขานะครับโอเคคราวนี้นะครับกรอบป้ายตัวนี้นะครับเป็นกรอบป้ายชนิดพิเศษของเราอีกชนิดหนึ่งก็คือข้างในเนี่ยจะมีตัวล็อกยึดกรอบป้ายให้สนิทมากขึ้นก็คือนี่นะครับก็จะมีอยู่ใน ชุดอุปกรณ์ติดตั้งอยู่แล้วนะครับในกล่องที่เราส่งจัดส่งให้หรือว่าลูกค้ามาติดตั้งนะครับนี่นะครับ นะฮะก็ยึดเข้าไปที่จุดที่เขากำหนดเอาไว้ให้แค่นั้นเองนะครับก็ค่อยทำกันไปนะครับ นี่นะฮะ ไขยึดเข้าไปเพราะว่าเมื่อเราเอากรอบป้ายใส่เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้เป็นล็อกเพื่อให้มันอยู่แนบสนิท แค่นี้เองนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างเตรียมการทุกอย่างครบแล้วเราก็จะเอาแผ่นป้ายที่มาร์กจุดแล้วก็เจาะรูเสร็จแล้วนะครับ มายึดเข้ากับจุดเดิมนะครับแล้วก็ใช้มือไขนำไปก่อนนะครับอย่างที่บอกเพื่อป้องกันการปีนเกลียว นะครับ ไขเข้าไปก่อนให้ตึงมือ นะครับแล้วเราก็ค่อยใช้ไขควง นะครับไขยึดอีกทีหนึ่งย้ำเข้าไปให้แน่น บางท่านถามว่าแล้วถ้าที่บ้านไม่มีสว่านเจาะทำยังไงใช้ค้อนกับตะปูเนี่ยแหละครับตอกลงไปนะครับค่อยๆตอกลงไปเบาๆนะครับไม่ต้องแรงนะครับให้มันเป็นรูแล้วก็ใช้ไขควงคว้านนิดนึงนะครับเพื่อให้เอาไขน็อตลงไปได้ก็จบแล้วครับยึดได้แล้วแค่นี้เอง นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วพอเรายึด ป้ายทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาแผ่นป้ายนะครับใส่ประกบเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะแต่อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่บอกไว้ก็คือมันจะมีตัวล็อกด้านข้าง นี่นะครับ ยึดประกบติดด้านข้าง จากนั้นนะครับตอนแรกเราไม่ต้องไปไขแน่นนะครับเราไขให้มันหลวมนิดนึงเพื่อให้มันให้ตัวหน่อยแต่พอเราเอาป้ายใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราค่อยมาไขย้ำอีกทีเพื่อให้มันแน่นล็อกให้สนิท นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาแผ่นป้ายด้านหน้านะครับมาประกบติดเข้าไป เช่นเดิมนะครับเราจะใส่จากด้านบนลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปให้เข้าล็อก นะครับนี่นะครับจะมีเสียงล็อกดังอย่างนี้ นะครับแค่นี้เองแล้วก็ทำการเช็คตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จพิธีนะครับแค่นี้เอง นี่นะครับกรอบป้าย Playboy นะครับ กันน้ำ 100% นะครับวิธีการติดตั้ง ง่ายๆนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาชมกันว่าจะเป็นกรอบป้ายแบบไหนกันอีกนะครับสวัสดีครับ